เกรกเกนส์รับบทโดยโทมัสแมน เป็นเด็กมปลายที่พยายามอยู่ตรงกลางของทุกกลุ่ม เขาไม่อยากเป็นเพื่อนใครจริงจัง แค่รู้จักทุกคนผิวเผิน เขาบอกว่าชีวิตของเขาเว้นระยะห่างอย่างเหมาะสมกับทุกคน เขาใช้เวลาว่างทำหนังล้อเลียนภาพยนตร์คลาสสิกกับเอิร์ลเพื่อนที่เขาเรียกแค่ว่า coworker เกรกไม่อยากเรียกว่าเพื่อน เพราะกลัวจะเจ็บถ้ามีวันต้องเสียใครไป วันหนึ่ง แม่ของเกรกบังคับให้เขาไปเยี่ยมเรเชลคุชเนอร์ เด็กสาวที่เพิ่งรู้ว่าเธอเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว เกรกกับเรเชลไม่สนิทกันเลย แต่แม่ของพวกเขาเป็นเพื่อนกัน เกรกพยายามปฏิเสธ เขาไม่รู้จะคุยอะไรกับคนใกล้ตาย แต่สุดท้ายก็ต้องยอมไป พอเจอกันครั้งแรกมัน awkward สุดๆ เรเชลพยายามสุภาพ เกรกพยายามทำตัวตลก และนั่นคือจุดเริ่มต้นของมิตรภาพที่ไม่มีใครตั้งใจ เรเชลได้รู้ว่าเกรกกับเอิร์ลทำหนังสั้นกัน หนังที่ล้อเลียนหนังดัง ๆ อย่าง A Clockwork Orange ทู forty-eight พี เอ็ม Cowboy My Dinner with Andre the Giant เรเชลหัวเราะให้กับความงี่เง่าของพวกเขา เกรกเริ่มไปเยี่ยมเธอทุกวัน เรเชลเริ่มกลายเป็นเพื่อนจริง ๆ คนแรกในชีวิตของเขา เพื่อนในโรงเรียนรู้ว่าเรเชลป่วย และขอให้เกรกทำหนังให้เธอ เกรกลังเล เพราะเขาไม่เคยทำหนังจริงจังมาก่อน แต่สุดท้ายก็ตกลงโดยให้เอิร์ลช่วย This isn't a parody. This is about her. พวกเขาเริ่มทำหนังที่ไม่มีโครงเรื่อง ไม่มีสคริปต์ แต่เต็มไปด้วยความรู้